โทรศัพท์ก็ต้องตามเทรนด์ iPhone สิบหก รถก็ต้องมีขับ โบวี่จัดให้เลยค่ะ ส่วนใครที่มี iPhone อยู่แล้ว โบวี่ก็จัดให้เลยค่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวด หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนพร้อมซื้อสด โบวี่ก็จัดให้เลยจุกๆกะ กับตัว Wildtrak ล้านกว่าๆเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีค่ะ โบวี่นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้า วันนี้ตัวที่โบจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือตัว Wildtrak นั่นเอง สองจุดศูนย์ แอล Single Turbo จับคู่มากับเกียร์ออโต้ หก สปีด แรงเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร บอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใคร ปกติแล้วความดุดันนี้จะมาในราคาที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าบอกว่ามาจากโบวี่นะคะ เอาไปเลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรับไปเลยนะคะ iPhone สิบหก ฟรีๆ อ่า และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมกับ แอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass ที่สามารถ สตาร์ทผ่านโทรศัพท์มือถือได้ เปิดปิดตัวรถผ่านมือถือได้ และค้นหาตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย เดี๋ยวโบจะพาไปดูความพิเศษของตัว Wildtrak กันเลยนะคะ เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายรังผึ้งและโลโก้ Ford แบบใหญ่เบิ่ม ถัดมาด้านข้างนะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี และตกแต่งด้วยไฟ Daylight ตัว C นะคะ รูปตัว C ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันบอกเลยว่าสว่างจ้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างกันนะคะ ไล่มาตรงนี้นะคะ ซุ้มล้อด้านข้างเป็นซุ้มดำด้านนะคะ แล้วก็นี่เลย แม็กของเราขอบ สิบแปด ดุดันสุดๆ แต่ความดุดันนี้ยังไม่จบเมื่อคุณมาพร้อมกับล้อ Goodyear สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เบิ่มเบิ่มไล่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กระจกข้างบานใหญ่เห็นได้ชัดเจน สีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ส่วนตรงนี้นะคะบันไดข้างนี่กันลื่นด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการขึ้นตัวรถ คุณผู้หญิงหรือว่าจะผู้สูงวัยหรือเด็กสามารถเหยียบขึ้น รับน้ำหนักได้จริงขึ้นรถได้แบบสะดวกสบาย และตกแต่งเป็นแบบสี two-tone อ่ะขึ้นมาอีกนิด ราวหลังคานะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ใช้งานได้จริง นี่ รับน้ำหนักได้จริงนะคะ สามารถติดตั้งเต็นท์บนนี้ได้เลย เมื่อมีราวหลังคาแล้วก็ต้องมี roll bar เป็น signature ของตัว Wildtrak เลยนะคะ ใช้งานได้จริง สามารถขนของย้ายของผูกของได้เลยได้จริงเลยตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร จุน้ำมันได้แบบจุใจเดินทางไกลไม่ต้องเติมบ่อยๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือบันไดข้าง บันไดข้างที่สามารถเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงท้ายหมดยุคแล้วนะคะ กับการเหยียบล้อแล้วขึ้นท้ายนี่ แค่นี้คุณก็สามารถขึ้นท้ายรถได้เลย สุดยอด เดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านท้ายรถกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี และที่สำคัญ Wildtrak มีกล้องหลังให้ด้วย พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุด และฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง หรือที่เรียกกันว่า Easy Lift No Easy สุดๆ โคตร Easy มาก และมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็นปลั๊ก สิบสอง โวลต์ และปลั๊ก สาม ตา เพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปอีก นี่เลยนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถปิดฝาท้ายได้ด้วยมือเดียวปึ้ง เดี๋ยวโบจะพาไปดูภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในตัวรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ นี่เลยเริ่มกันที่พวงมาลัยไฟฟ้า ขับสะดวกสบายคุณผู้หญิงก็สามารถขับได้ปรับได้ สี่ ทิศทาง มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันหลากหลายเลยนะคะ และหน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วเห็นชัดกันไปเลย นี่ และนี่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วสามารถเชื่อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายได้ด้วยนะคะ แอร์ของเรานะคะก็เป็นแอร์คู่อัตโนมัติแยกซ้ายขวา และมีแท่นชาร์จไร้สายด้วยแค่วางโทรศัพท์ปุ๊บก็ชาร์จทันที ไม่ต้องมีสายระยงระยางกันอีกแล้วนะคะ และนี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า หมดยุคดึงเบรกมือแบบนี้แล้วจ้า มาจับคู่กับอะไร โหมดการขับขี่ สี่ โหมดเอาไปเลย และเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะคะ นั่นก็คือเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทาง ลดราคาที่ไม่ถึงล้าน แต่มีเบาะไฟฟ้า มันคือหนึ่งเดียวในประเทศไทย นี่เบาะหนังที่ปักโลโก้ Wildtrak เดินได้ด้วยด้ายสีเหลือง โคตรดุดัน ที่สำคัญคุณผู้หญิงอย่างเราชอบแน่นอนค่ะ นั่งสะดวกสบาย แถะที่สำคัญ สามารถทำความสะอาดได้ เลอะก็แค่เช็ดแค่นั้นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวโบพาไปฟังโปรโมชั่นกันเลยดีกว่า ไปค่ะ Wildtrak ตัวนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ที่แต่ถ้าบอกว่ามาจากโบวี่นะคะ เอาไปเลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรับไปเลย iPhone สิบหก ฟรีๆ ถ้าใครสนใจ Ford นะคะ หรืออยากจะลองขับ อยากจะ test drive อยากจะจองเลยสามารถติดต่อโบวี่ได้ด้วยเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง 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 หรือว่ามาพบกับโบได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระรามห้า ขอบคุณมากเลยนะคะ